52
52เริ่มครับ ยังวิ่งนะวิ่งนะ ขึ้นลงอย่างเดียวครับขึ้นลงอย่างเดียว ไม่มีครับ ตัวเนี้ย เริ่ม อย่างนะยังนะครับ ไม่มีนะครับ
ผมร้อนผมเลยอยากจะไปบอกกรรมการนะแต่เดียว
เริ่มหนึ่ง ดูครับดู สอง
ผมบอกว่าเพื่อนอย่างนี้
สาม
เดี๋ยวนี้มันอาทิตย์บุตร
สามดอกครับ ท้ายดาวครับท้ายดาว เชิญเลยครับเชิญเลยเรียกได้เลย ยังสงบนิ่งอยู่นะครับ
ผมไปเลยผมไปบอกกรรมการเลย
ขอโทษครับเริ่ม ใครว่าฝั่งโน้นเนี่ยศาสตร์ตะกี้ยืนสงบนิ่ง ไม่มีครับ ตัวต่อไปครับ เขียนตัวล่างก่อนนะเขาบอก
ได้นะตัวบนถูกแล้ว
เอาดูก่อนเลยไอ้ดอนไอ้ดินดูด้วยยัง
ยังครับยัง
ไม่ดูที่พี่เล็กด้วย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ออกนะครับ
เอาลูกเอา
ดอกหนึ่ง
พี่อยู่ที่เดิมเลยครับ นี่ของผมตัวนี้ตัว5 4 6เนี่ย
นี่ผมบอกแล้วมันต้องมาดูให้ดี ยังนะ ไอ้ดินดูนู่นกูดูนกเอง ไอ้ดินดูเคลียร์นู่นก่อน
เดี๋ยวก่อนเนี่ย
อย่าเพิ่งดิ ดอกเดียวครับเบอร์59ตัวนี้ไหม นี่58อยู่นี่
เขาขีดค่าแล้วไม่มีถูกแล้ว
ดูให้ดีนะท้ายเราอ่ะ ห้าเนี่ยดอกหนึ่ง แล้วต่อไปตัวเนี้ยเบอร์อะไร
ตัวนั้นล่างตัวนั้นล่าง
เบอร์อะไร
ล่างล่าง
บอกดูไอ้ดินดูดิให้ดีเดี๋ยวกูดูนก บอกด้วยยังไม่มีดอก เดี๋ยวมามั่วตอนหลังไม่เอา
ดอกนึงใช่ไหมดอกนึงเมื่อกี้ดอกนึง
ดอกหนึ่ง ตัวต่อไปเบอร์อะไร
ลองเอาหนึ่ง
เบอร์อะไร
เบอร์อะไรไม่รู้
เอา
หนึ่ง
หนึ่ง ดูนะครับ
สองยอด ยอด สอง
สามได้คู่หลังครับ
ถูกต้อง ยอด
ห้า
ถูกต้อง
ห้าดอก ตัวนี้เบอร์อะไรครับ บอกด้วยนะมันจะหลงเบอร์ ดูด้วยนะตรงละ3นะครับเริ่ม
เร็วหนึ่งเร็ว
ยังครับยัง
มาหนึ่งมา เร็วเร็วหนึ่งสองมาเร็ว เร็ว เร็วดีๆเฮ้ยดีๆมา
เรียกแล้วนะ
สอง
2ครับ
ซ้ายหน่อย
เดี๋ยวเขาเขียนก่อน
อยู่นั่นแหละซ้ายเลย
เริ่มนะเริ่มนะ
ไป
ดูนะ
หนึ่ง
หนึ่งนะหนึ่งนะ
ไปเร็วสองสาม
หนึ่งก่อนเร็วสองมายังไม่มานะ ดูนะ อย่าดิหยุดดิหยุดดิ
สอง
หยุดดิหยุดดิ เริ่ม
เลยเราร้องได้แล้วเบิ้ลได้แล้ว
หนึ่งนะครับ หนูหรือนกครับ อ๋อโอเคครับ ดีมาดีมาดี
มา หนึ่ง
เอา
เร็วต่อไปเร็วพุทสองสามไปเร็วพุทมา พุทสามมา พุทเร็ว สามสี่ไปเร็ว มาพุทสี่มาพุทสี่เร็วเร็วสี่ห้าไปเร็วพุทมา
ดูต่อไปนะ
ได้ เป่าเป่า
เริ่ม
ได้มาก่อน
ดูข้างหลังนะ
เร็ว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 
ดูนะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะบอกก่อนนะอย่าวิ่งนะ วิ่งไม่ได้อะไรนะครับเร็วต่อเร็วห่วงหลังเร็วหนึ่ง มึงต้องยืนสองก่อนเร็ว โอเคนะ เห็นเหมือนกันนะครับ เริ่มครับเริ่ม หยุดนะครับดอกเดียว นะครับ ดอกนกหวีดครับ
3-2ครับ
เริ่มนะ เรียกนะครับ ดอกเดียว ไม่เรียกเรียกเรียก ได้คู่เดียวครับ ตัวนี้ครับ
3-4ครับ3-4
หนึ่ง มืออยู่ข้างหลังนะครับ ดูนะ ดอกเดียวหยุดนะ อย่าด่าครับ ดอกเดียวครับ ตัวต่อไปครับตัวต่อไป
ข้างบ้านไง
เริ่ม หนึ่ง สอง สองอยู่ นกหวีดขึ้นก่อนครับ อยู่ห่วงหลังครับเริ่ม
ไปเร็วสองเร็วสองเร็ว
หนึ่งดอกเรากินนะ
เร็ว
ดอกเดียวเรากิน
เฮ้ย
ดอกเดียว เริ่ม ยังไม่ออกคำนะครับ ในคอนะครับในคอ คออยู่ในคอนะครับ หนึ่ง
เร็วเฮ้ยง่ายเลย
สองดอกครับ เริ่ม หนึ่ง ฝีจก ดอกเดียวอยู่ครับ สองดอก ตัวต่อไปครับ ฝีจกนะครับไม่เอา ไม่เอานะครับ ไม่เป็นสำนวนนะครับ ยังครับยัง ขอโทษนะครับ ดอกเดียวครับ หมายมันไม่ได้นะครับ